สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปประโยชน์และอันตรายจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุจากความร้อนและความเย็น วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คลิปนี้นะคะจะเป็นการยกตัวอย่างนะคะ ประโยชน์และอันตรายให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปศึกษาด้วยกันดีกว่าค่ะ วัสดุนั้นสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อได้รับความร้อนหรือความเย็นนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยอาจก่อให้เกิดประโยชน์หรือโทษต่อเราได้เช่นกันนะคะ ครูได้ยกตัวอย่างนะคะ ทั้งประโยชน์และโทษมาให้นะคะ คร่าวๆนะคะ เรามาดูไปด้วยกันดีกว่า ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงวัสดุที่เกิดประโยชน์มีอะไรบ้างนะคะ เช่น การทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ ดินเหนียวถูกนำมาปั้นขึ้นรูป จากนั้นนำไปเผา จนทำให้เนื้อดินเนี่ยแห้งและแข็งมากขึ้นนั่นเอง จากภาพนะคะนักเรียน 3 ภาพ 3 สเต็ป เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ภาพที่1เนี่ยค่ะ ก็คือเอาดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวเนี่ยมันค่อนข้างนิ่มใช่ไหมคะ สามารถปั้นขึ้นรูปได้ เมื่อเราปั้นขึ้นรูปได้ตามที่เราต้องการ เราจึงไปสู่หมายเลข2 ก็คือนำดินที่เราปั้นเนี่ยไปให้ความร้อนโดยเผานะคะ เผามันในเตาแบบที่เราเห็นนะคะ เมื่อเผาจนเนื้อดินเนี่ยแห้งนะคะทำให้เนื้อดินเนี่ยมันแข็งกลายเป็นเครื่องปั้นดินเผาแบบที่นักเรียนเห็นในหมายเลข3นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำวุ้นกะทิ การให้ความร้อนทำให้ส่วนผสมกลายเป็นของเหลว เมื่อเทใส่แม่พิมพ์แล้วทิ้งให้เย็นลง จะจับตัวเป็นก้อนวุ้นกลายเป็นของแข็ง เหมือนเดิมค่ะ ภาพ3 สเต็ปนะคะ สเต็ปที่1ก็คือนำส่วนผสมมาผสมกัน การทำวุ้นเนี่ยเป็นการผสมของส่วนผสมที่มีสถานะแตกต่างกัน ผงวุ้นนะคะ เป็นของแข็งใช่ไหมคะ น้ำตาลก็เป็นของแข็ง เกลือเป็นของแข็งใช่ไหมคะ แต่กะทิน้ำเปล่าพวกนี้เป็นของเหลว มีอะไรอีกอ่ะ มีสีผสมอาหารใช่ไหมคะ อาจจะเป็นของเหลว ของแข็งก็มีใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีก กลิ่นใช่ไหมคะ กลิ่นใส่อาหารเนี่ยก็เป็นของเหลว ดังนั้นการที่จะนำมาผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันได้เนี่ย จะต้องผ่านความร้อนนั่นเองนะคะ เมื่อผ่านความร้อนเนี่ย ทั้งน้ำตาลที่เป็นของแข็ง ของที่เป็นของแข็งเนี่ย มันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นของเหลวเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อผ่านความร้อนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ จึงนำส่วนผสมเหล่านั้นเนี่ยไปเทใส่แม่พิมพ์ในหมายเลข2 แม่พิมพ์เนี่ยจะเป็นรูปร่างต่างๆ ตามที่เราต้องการเลยที่เราอยากได้นะคะ เมื่อเทใส่พิมพ์เสร็จแล้ว เราก็ปล่อยให้มันเย็นตัวลง พอมันเริ่มเย็นตัวลงปุ๊บเนี่ย มันจะจับตัวกันเป็นก้อนวุ้นแบบหมายเลข3 แบบที่เราเคยกินกันนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นการทำทองคำแท่งนะคะ ทองคำแท่งที่เราเห็นเนี่ยจะสังเกตว่ามันมีรูปร่างหน้าตาที่แบบแตกต่างกันมากเลยนะคะ อันนี้ครูจะยกตัวอย่างการทำทองคำแท่งแบบในรูปนะคะ เป็นทองคำแท่งๆแบบที่เราเห็นในหนังเลยเนาะ หนังแบบ ชิงทองปล้นทอง <laughs> ใช่ไหมคะ ซึ่งการทำทองเนี่ยเรามาดูไปด้วยกันนะคะ ภาพ3 step เหมือนเดิมนะคะ การทำทองคำแท่งเราจะต้องนำทองเนี่ยที่เราต้องการไปหลอมเหลว ไปหลอมอะค่ะ ไปหลอม ก็คือเอาทองไปให้ความร้อนนะคะ ความร้อนที่อุณหภูมิสูงมากๆเลย ทำให้ทองเนี่ยหลอมเหลว กลายเป็นของเหลวได้นะคะ เมื่อทองกลายเป็นของเหลวปุ๊บเนี่ย เราจึงนำทองเนี่ยไปเทใส่พิมพ์ที่เราต้องการในหมายเลข2 อันนี้ก็คือเทใส่พิมพ์ที่มันเป็นพิมพ์ทองคำแท่งนั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อเทเสร็จแล้วเนี่ย จึงปล่อยให้มันเย็นตัวลง พอมันเย็นตัวลงปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นทองคำแท่งแบบที่นักเรียนเห็นในหมายเลข3เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นฝั่งการเปลี่ยนแปลงวัสดุที่ก่อให้เกิดโทษกันบ้างนะคะ อันนี้ครูก็ยกตัวอย่างมาคร่าวๆให้นักเรียนได้ลองศึกษาดูเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะก็คือกล่องโฟมใส่อาหาร อันนี้ใกล้ตัวนักเรียนเลยนะคะ กล่องโฟมเนี่ยเมื่อนำไปใส่อาหารที่มีความร้อน โฟมจะละลาย ทำให้สารที่มันอันตรายอยู่ในโฟมเนี่ยมันผสมปนเปื้อนไปกับอาหาร เป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้นะคะนักเรียน มาดูภาพกันนะคะ หมายเลข1ก็คือโฟมใส่อาหารทั่วๆไปใช่ไหมคะ ถ้าใส่อาหารที่เกิดความร้อนนะคะ โฟมจะละลายนะคะ โฟมจะละลายและสารที่อยู่ในโฟมเนี่ยจะติดไปกับอาหาร และนักเรียนก็อาจจะทานอาหารที่ปนเปื้อนเหล่านั้นไปในร่างกายตัวเองสะสมจนอาจจะก่อให้เกิดโรคอันตรายในอนาคตได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นการเลือกกินอาหารนะคะ เลือกรับประทานอาหาร ควรเลือกภาชนะที่เป็นภาชนะที่ปลอดภัยนะคะ ในสมัยนี้เขาจะมีภาชนะที่ใช้ทดแทนโฟมได้แล้วใช่ไหมคะ มีภาชนะที่แบบทนความร้อนนะคะ หรือเพื่อความชัวร์เลยใช่ไหมนักเรียน ไปซื้อข้าวใช่ไหมคะ เราเอาเป็นโตไปเลย เรามีถ้วยแก้วไปใส่เลย อย่างนี้ก็จะดีมากเลยนะคะ ปลอดภัยจากสารอันตรายในโฟมด้วยนั่นเอง ต่อไปขวดแก้วค่ะ ขวดแก้วนี่ใกล้ตัวเรามากเลยนะคะ ขวดแก้วเนี่ย ถ้าขวดแก้วใส่ของเหลวจนเต็ม ถ้านำไปแช่แข็งในช่องเย็นหรือช่องฟรีซนะคะ ทำให้ของเหลวเนี่ย จำได้ไหมเอ่ย ของเหลวถ้าไปแช่เย็นปุ๊บเปลี่ยนสถานะไหมคะ เปลี่ยนจากของเหลวเป็นของอะไรคะ ของแข็งใช่ไหมคะ ถ้าเราใส่น้ำเนี่ย ใส่ของเหลวจนเต็มขวดใช่ไหม และไปแช่เย็นปุ๊บเนี่ย ทำให้ของเหลวข้างในเนี่ยมันแข็ง แข็งแล้วจะเกิดอะไรขึ้น มันจะขยายตัวและดันตัวออกมาค่ะ พอมันดันเนี่ยทำให้แก้วเนี่ยแตกออกได้นะคะ มาดูรูปภาพกัน เห็นไหมคะ step ที่ 1 ก็คือขวดปกติขวดแก้วธรรมดาหลากสีสัน ใส่น้ำจนเต็ม เอาไปแช่ช่องเย็นช่อง freeze สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำเนี่ยมันแข็งตัวนะคะ กลายเป็นของแข็ง มันจะดันให้ขวดแก้วเนี่ยแตกนะคะทำให้เกิดอันตรายกับนักเรียนได้ เช่นอะไร อาจจะแบบพอมันแตกปุ๊บนักเรียนต้องเก็บใช่ไหมคะ พอเก็บมันปุ๊บเนี่ยมันอาจจะบาดมือนักเรียนได้ หรือหยิบออกมาปุ๊บพอมันมาเจออากาศร้อนข้างนอกปุ๊บมันอาจจะระเบิดโป๊ะอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ อาจจะแตกใส่นักเรียนได้เลยนะคะ อันตรายมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นจานพลาสติกแบบไม่ทนความร้อน จานใส่อาหารจะมีหลายรูปแบบมากเลยนะคะ แต่จะมีจานอยู่ประเภทหนึ่งที่มันเป็นจานพลาสติกแบบไม่ทนความร้อน พวกนี้จะเป็นจานที่แบบสีสันสดใสมากนะคะ ถ้าเรานำไปใส่อาหารที่มีความร้อนนะคะ จะทำให้พลาสติกเนี่ยหรือสีที่ผสมอยู่ในจานเนี่ยปนเปื้อนไปในอาหารได้ ก็ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายเช่นเดียวกันค่ะนักเรียน มาดูภาพกันนะคะ อย่างภาพที่ 1 จะเห็นว่าจานเนี่ยมีสีสันสดใสมากนะคะ ถ้าเราไปใส่อาหารที่มีความร้อน พวกสีสันเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะละลายปนเปื้อนไปกับอาหารได้ แล้วทำยังไงดีล่ะ จานพวกนี้ก็จานพวกนี้นักเรียนก็นำไปใส่อาหารที่มันไม่ร้อนนั่นเอง เช่นอาจจะใส่เป็นไอศครีมใช่ไหมคะ ใส่ผลไม้ ใส่ขนมเค้กที่มันไม่ร้อนนะคะ หรือไม่ควรนำไปใส่ไมโครเวฟ เพราะว่าไมโครเวฟเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความร้อนได้ใช่ไหมคะ ถ้าไปใส่ปุ๊บเนี่ยทำให้พลาสติกหรือสีเนี่ยมันละลายปนเปื้อนไปกับอาหารได้นั่นเองนะคะ อันตรายนะคะ การใช้จานนะคะใส่อาหารควรเลือกจานที่แบบทนความร้อน เช่นจานเซรามิก จานแก้ว หรือจานเมลามีนที่ทนความร้อน มันจะมีบอกอยู่ค่ะนักเรียนว่าจานนี้ทนความร้อนได้กี่องศาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สรุปแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุเนี่ยอาจก่อให้เกิดได้ทั้งประโยชน์และโทษที่ตามมาได้ ดังนั้นถ้านักเรียนจะเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับการใช้งานต่างๆ นักเรียนจะต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุนั้นๆด้วย เช่น วัสดุนี้ทนความร้อนไหม ทนความเย็นไหม ถ้ามันเย็นมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันโดนความร้อนมันจะละลายไหม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ นักเรียนขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ